เป็นการพนชิตครั้งสำคัญที่ไม่เพียงแค่ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์แต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานทั้งในด้านความสะดวกสบายความปลอดภัยและสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นการเปิดตัวในปี2026นี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงทางการพัฒนาอย่างต่อเน,นื่องของโตโยต้าที่มม่เน้นการสร้างรถกระบะท,ที่แข็งแกร่งแต่แตยังคงความหรูหราและทันสมัยภายนอนของโตโยตา้าไฮラตัวโร่2026กกแบบใหม่เกือบทมดเส้นสายเต็มไปด้วยส,ส่วนลดสปอร์ตและ,แ,ละ,แ,ละแรงในเวลาเดียวกัน กลับใหม่ด้วยไฟท้ายเล็กแบบใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวฝากระบาดหลังถูกออกแบบให้ใช้งานสะดวกขึ้นและยังคงความแข็งแรงเพื่อรองรับการบรรทุกหนักเกร่ะจบมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวแบบเลเสริ์ทั้งความปลอดภัยและความทันสมัยโดยรวมรถทำให้โตโยต้าไฮรักเรโว2026มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารโตโยต้าไฮรักเรโว2026จะพบกับบรรยากาศที่แตกต่างจากกระบาท,ทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ภายในหรูหราและกว้างขวางเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มสบายและรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลคอนโซลกลางมาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto และ Apple Ca r p l a y ระบบ Infotainment ยังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ใหม่ที่ตอบสนองการใช้งานได้รวดเร็วหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลต่างๆได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางหรือการทำงานของระบบความปลอดภยัย นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มระบบไฟแอมเบียนไลท์ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้เพื่อสร้างบรรยากาศตามที่ผู้ขับและผู้โดยสารต้องการวัสดุภายในถูกเลือกใช้เกรดพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นแผงประตูหรือคอนโซลที่ตกแต่งด้วยลายเส้นโครเมียมและวัสดุซอฟทั h พวงมาลาัยมัลติฟังชันถูกออกแบบให้จับถนัดมือและใช้งานง่ายขึ้นในด้านสมรรถนะโตโยต้าไฮรักเรเวล2 2 6มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่พัฒนาขึ้นใหม่ให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำลง แต่ยังคงให้พละกกำลังสูงสําหรับการใช้งานบรรทุกและการขับทางไกลโดยคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งรุ่น2.4ลิตรและ2.8ลิตรพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติและธรรมดานอกจากนี้โตโยตา้ายังอาจเปิดตัวรุ่นไฮบริดเพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่มุ่งไปสู่ความยั่งยืนมากขึ้นระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นบนทางเรียบและมั่นใจได้มากขึ้นบนเส้นทางธุรกันดารระบบขับเคลื่อนสี่ลอ 4WD มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบเพื่อปรับให้เหมาะสมกับสภาพถนนระบบเบรกดิสก์ทั้ง4ล้อเสริมด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันการลื่นถลายและถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุด Toyota h i l u ัก e v o 2 226ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย To y ย ta s a ซ e t y Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกก่อนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้อง360องศาที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นรอบคันได้ชัดเจนสำหรับราคาของ Toyota h i l u ั Revo 2 0 2 6คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ950,000-1,400,000ถึง 1, 000, 000บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงและความสะดวกสบายที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า โ o โยต้าไ l u ักเรโว2026จึงไม่ใช่เพียงแค่การปรับโฉมแต่เป็นการยกระดับมาตร,รฐานใหม่ของรถกระบะในประเทศไทยที่รวมความแข็งแกร่งความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัวพร้อมที่จะตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้รอบด้านและยังสะท้อนภาพลักษณ์ความทันสมัยอย่างแท้จริง